สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Facebook นะครับ เกี่ยวกับวิธีการดูประวัติการคอมเมนต์นะครับ ว่าเราเคยไปคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นไว้ที่ไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตามเพจหรือตามกลุ่มอื่นๆนะครับ พอดีมีคนถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรว่าถ้าเราบังเอิญว่าไปคอมเมนต์ไปที่นู่นที่นี่เนี่ยแล้วเราอยากจะตามเข้าไปลบหรือเข้าไปดูโพสต์นั้นๆ หรืออาจจะไปแก้ไขโพสต์นั้นๆ อะไรประมาณแบบนี้ แต่เราจำไม่ได้แล้วว่าเราไปโพสต์ไปที่ไหน หรือเราหา ยู อาร์ แอล นั้นไม่เจอแล้วหาข่าวนั้นไม่เจอแล้วเราต้องการที่จะดูประวัติการคอมเมนต์ของเราเนี่ยจะดูได้อย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนกันทั้งในคอมพิวเตอร์ พี ซี ผ่านเบราว์เซอร์ แล้วก็ในมือถือผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ผมจะเริ่มสอนตั้งแต่ในคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์นะครับให้เข้าไปที่ด้านหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็คือโปรไฟล์ของ Facebook แล้วให้เลือกตรงนี้ครับ เพิ่มเติมตรงนี้ครับ คุณจะเห็นตรงนี้ครับที่เขียนว่านะครับบันทึกกิจกรรมหรือ Activity เมื่อคุณกดเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละจะเป็นหน้าต่างของการรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราเคยทำทั้งหมดเลยใน Facebook ไม่ว่าจะเป็นการถูกใจการคอมเมนต์การกดไลค์นะครับไอ้หน้านี้มันจะรวมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งบางทีมันอาจจะเราอาจจะมาดูตรงนี้ได้เลย ถ้าเราเพิ่งจะทำการกระทำนั้นๆนะครับ เช่นเราเพิ่งไปคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเราอาจจะดูหน้านี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหน้าอื่นหรือเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราคอมเมนต์ไปเยอะหรือถูกใจเยอะหรือทำกิจกรรมอื่นๆของใน Facebook ไว้เนี่ยมีหลายกิจกรรมมากๆนะครับ จนเราไม่สามารถที่จะหาคอมเมนต์เราได้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนเฉพาะเจาะจงของการคอมเมนต์ได้นะครับ ให้เราเลือกเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นตรงนี้ครับที่เขียนว่าการตอบโต้นะครับ ในการตอบโต้เนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูกใจความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงเนี่ยความคิดเห็นนะครับที่เราเคยไปแสดงคอมเมนต์ไว้ที่โพสต์หรือกลุ่มต่างๆ ไว้ที่เพจหรือกลุ่มต่างๆ อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะกดตรงนี้เลยครับ ไอ้หน้าต่างนี่ครับจะบอกว่าเราเคยไปคอมเมนต์ไว้ที่ไหนไว้บ้างนะครับ เราสามารถที่จะมาตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะกดเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะไปหน้าที่เราเคยคอมเมนต์หรือนะครับ คุณอาจจะเลือกตรงเนี้ย แล้วลบตรงนี้ได้เลยนะครับ ถึงว่าใครต้องการอยากจะลบคอมเมนต์นะครับ คุณเลือกตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วเลือกลบตรงนี้ได้เลยสำหรับในมือถือก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเข้าไปที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปเลือกที่เนี่ยครับบันทึกกิจกรรมนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าในมือถือหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปบ้างครับ ตรงนี้คุณจะเห็นตรงนี้เมนูเขียนว่าการตอบโต้เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันกับการตอบโต้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้หน้าแรกเนี่ยมันจะไม่มีหน้ารวมเหมือนใน พี ซี นะครับ ก็คือคุณต้องเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ คือเข้ามาเจาะจงนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ คุณจะตรงนี้ที่เขียนว่าความคิดเห็นนะครับ ก็จะแสดงคล้ายๆกันเลยนะครับ คือคล้ายๆกันในคอมพิวเตอร์ พี ซี ผ่านเบราว์เซอร์เลยนะครับสำหรับมือถือเนี่ยมันจะแตะตรงนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ คุณต้องเลือกตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เนี่ยเลือกเพิ่มเติมตรงนี้ คุณจะเห็นตรงนี้นะว่าดูก็คือเข้าไปดูโพสต์นั้นๆนะครับ หรือเข้าไปยังโปรไฟล์ของคนที่เราไปตอบกลับเขาหรือไปแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือจะลบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จะคล้ายๆกันใน พี ซี นะครับ อันนี้คือวิธีการดูกิจกรรมคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นใน Facebook ทั้งหมดของเรานะครับ ถ้าคุณอยากจะดูประวัติการคอมเมนต์ของคุณนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการวิธีการดูประวัติการแสดงความคิดเห็นใน Facebook นะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิปครับถ้าผมว่างก็จะมาตอบหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบเพื่อจะแก้ปัญหาให้คุณได้ครับคลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ